Nej. Det her er en uge.
โอ้ยแข็งแรงจริงๆค่ะ ลูกสาวบ้านนี้มีแต่คนแข็งแรงแข็งแรงนะคะ
ไม่มีหนอน
ไม่มีหนอนเหรอ ไหนดูซิมันมีไม่มี
Er der ord med den her?
ไม่มีหนอน มีหนอนไหมลูก
ไม่มีหนอน
ไม่มีหนอนอีกแล้วค่ะ
ไม่มีหนอน
ไม่มีหนอน สวัสดีค่ะ
Lav musik.
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องอิสานเดนมาร์กนะคะ วันนี้พวกเราก็หยุดอยู่บ้านนะคะ เมื่อกี้เพิ่งขับรถเข้าไปในเมืองไปซื้อของมานะคะ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็ไม่ได้มี plan อะไรมากนะคะแอนย่าทำอะไรนี่
ตีกลอง
ตีกลอง เออ ตีกลอง ฟายาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 โอเค
ค่ะ ก่อนอื่นก็มาตอบคำถามที่พี่น้องถามกันเข้ามานะคะว่าที่พี่อัญญาเป็นหัดนะหายหรือยัง ก็เริ่มดีขึ้นนะคะ แต่ยังไม่หายดีนะคะ ยังมีผดยังมีผื่นแดงๆอยู่นะคะ ซึ่งทำให้น้องคันมากเลย พวกเราก็ได้ติดต่อหมอกลับไปแล้วนะคะ หมอเขาก็บอกว่าเดี๋ยวต้องติดต่อหมอผิวหนังนะคะ เพราะว่ามัน 4-5 อาทิตย์แล้วมันยังไม่หายนะพี่น้อง แต่มันก็เริ่มดีขึ้นนิดหน่อย แค่นิดหน่อยเองนะ มันก็เลยโทรไปหาหมอผิวหนังเมื่อวาน เพราะว่าเขาก็ติดพักร้อนด้วยนะคะ สรุปว่าก็ไม่มีคิวให้เร็วนะคะ ต้องรอไปถึงเดือนหน้าเลยนะคะ มันว่าก็คือต้องหายก่อนแน่ๆ กว่าจะได้กลับไปหาคุณหมออีกครั้งนะคะ หมอที่นี่ก็รอคิวนานมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมอผิวหนัง หรือบางทีก็หมอประจำตัวก็รอคิวนานเหมือนกันนะคะ น้องสรุปแล้วก็คือเริ่มดีขึ้น มันก็เห็นอาการของน้องดีขึ้นนะคะ แต่ก็คือยังไม่หายดีค่ะ โอเค ซื้อผ้ากันเฮ็ดอีหยังนี่แหละผ้ากันเฮ็ดอีหยังนี่ อันนี้คืออุปกรณ์พ่นยาฝา เอามาตีกลองเหรียญ
Luft.
โอเค เอาตีให้เป็นจังหวะนะ สาวผมบ๊อบ สาวผมบ๊อบตีกลองให้เป็นจังหวะนะ Hvad skal vi lave i dagเนี่ย
Vi skal plukke blommer.
Vi skal plukke blommer นะ เพราะว่ามันสุกเยอะแล้วนะ บ้านเรามีลูก blommer ต้นใหญ่นี่นะคะ เดี๋ยวมันจะให้ดู ต้นนั้นนะพี่น้อง อันนี้คือลูกพลัมนะคะ หรือว่าภาษาเดนมาร์กเรียกว่า blommer โอเคลูก ตามไปดูกันดีกว่าเร็วๆ นี่นะคะ ลูกพลัมเริ่มสุกแล้วจ้า สุกเยอะแล้วนะคะ แต่มันอยู่สูงมาก เดี๋ยวเราต้องหาตะข่าย มาคล้อง นี่เห็นไหมพี่น้อง ลูกพลัมต้นนี้อร่อยนะคะ เวลาสุกแล้วคืออร่อยมากเลยนะ นี่เดี๋ยวมันจะให้ดู นี่ยังถึง ออกเปรี้ยวๆนะคะ เปรี้ยวๆหวานๆ นี่ ปีนี้ดกมากเลยจ้า ปีนี้ดกมาก อยู่สูงไปหน่อย ปีที่แล้วไม่ค่อยดกเท่าไหร่ ปีนี้ดก นี่นะ ผลไม้เขาก็จะสลับกันแบบนี้นะคะ ปีนี้ดกปีหน้าไม่ดก เห็นไหมนี่ อยู่อันนี้ อยู่ใกล้ๆเลย อันนี้ยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ อย่างนี้ก็ ถ้าใครชอบแบบเปรี้ยวๆอมหวานก็แบบนี้กำลังดีนะคะ เนื้อมันเริ่มจะนิ่มแล้วนะคะ แต่ถ้าใครอยากกินแบบหวานๆไม่เปรี้ยวก็คือต้องรอให้มันเป็นสีแดงๆเลยนะ นี่นะคะ เนี่ยลองชิมไหม ใครจะลองชิมอันนี้ เอาไฟลองชิมไหม ไฟดูด้วยนะมันมีหนอนไหม
Der er orm. Der er orm i.
กัดดูแล้วถ้า มี
Jeg ved godt, der er orm i.
Der orm.
หนอน
Se.
ดูสิบางลูกมันก็มีหนอน
Mor, du skal ikke bide. Du skal bare sådan.
ลูกนี้ไม่เห็นมีอ้วมเลย หวาน หวานมากเลยอันนี้ลูกเมื่อกี้ อันนี้ล่ะ อันนี้เปรี้ยวๆอันนี้ชอบแบบนี้
แซ่บ
แซ่บ
ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวเหรอ คนมากินสมกันสิว่าบ่สมแล้วเนาะเดี๋ยวแม่เอาลูกนี้อีกก่อน
มา prøv den her.
ลูกนี้อีกก่อน
Ma prøv den her.
อันนี้มันเปรี้ยวนี่ลูกอันนี้มันเขียวอยู่เลยไฟอ่ะไฟลองกัดดูก่อนนะถ้ามีหนอนน้องอย่า
Er der orm i?
ลองดูก่อนถ้าอ้วมหรือว่ามีหนอนเนี่ยไฟต้องทิ้งนะ
Jo, der er orm der.
ไหนมาดูสิ
Ej, mor, der er en der, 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 der.
เห็นไหมไม่มีไฟไม่มี อยู่ไหนน้องแฟร์ไปเอาเน็ตจิ
Mor, så skal vi også have stranden.
อะไรนะ
Stranden.
ทำไมอ่ะ
Fordi
เราจะเก็บลูกพลัมกันค่ะฮะ
jeg skal jo have kort hår i stranden.
อ๋อเดี๋ยวค่อยได้ ดูสิ เดี๋ยวมาดูในนี้ ตรงนี้ฟ้าเขาก็จะเก็บ อุปกรณ์ต่างๆ ตรงนี้มันก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆของฟ้า มีอะไร เน็ตไม่มีนะลูก ให้คนละเน็ต เพียนยาก็ได้เน็ตหนึ่ง น้องแฟร์ก็ได้เน็ตหนึ่งเนี่ย อ่ะเอาไป นี่หนู เอาไปถือไป กินก่อน
แค่นี้
ซะ มาตามมา ตามมาเลย ได้ทำได้ไหม
Åh.
ทำไหม
Jeg røg ned.
พายาอย่าตีอย่างนั้น น้องพายอย่าตีอย่างนั้นเลยลูก
Jeg fik en.
ไหน เอายางมานี่แม่ทำให้ครับ พายามาตีแบบ นี้
Fik en til.
ตี
Maja, jeg har en deroppe.
เนี่ยมานี่ มา
Jeg skal låne den der.
โอเค อันนี้ให้น้องออมดินนะลูกนะ พยายามมานี่นี่นี่เดี๋ยวแม่ให้ดูนี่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 ไฟมาแล้ว เอาเร็วเร็ว ไปดู เอาเร็วเร็ว
Jeg ved ikke den her. Og så
นี่นี่ตรงนั้นก็มีนี่มาอยู่ตรงนี้
også.
นี่อย่างนี้นี่ไฟแม่จะบอกว่าให้ไฟทำอย่างนี้สิลูก นี่ รับฟันเด้อ
Okay.
เดี๋ยวนะ โอ้ แค่ตีลงอย่างเดียวเลย
Mor, den her, der har ikke orm i, slet ikke, og den er helt rød.
ว้าว ไฟอย่าตีโอเคถ้างั้นไม่เอาเอง
Åh.
ซับ พอสิอุ๊
Mama.
Jeg rød.
เอา หักแล้ว โอเคอันยาตะกร้ามาดิ
Ah.
เอาตะกร้ามาดิลูก อันยาตะกร้ามา
Ah.
ตอนนั้น แม่จะเอาอันนี้ก่อน เอาตะกร้ามา
Den er til.
อย่าเพิ่งเลยอย่าเพิ่ง อันนี้ไม่มีหนอน
Har jeg slået dem alle ned?
ฟายา du skal ikke slå alle ned. ฟายาอย่าตีลงหมดสิลูก ทุนอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเห็นบ่นี่ ถึงไหมนี่ ถึงไหมลูก นั่นสีแดงๆนั่น โอเค โอเค ได้ไหม สีแดงนั่นน่ะลูก สีแดง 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 ได้ไหมเออไม่เป็นไรร่วง ร่วงก็เก็บเอาร่วงใส่กินดูดิ ชิมดูดิอ่ะชิมดิ
ไม่มีหนอน
ไม่มีหนอนเหรอ ไหนดูซิมันมีไม่มี
Er der orm i den her?
ไม่มีหนอน
Er der orm i den?
หนูลองกินดูสิ มีหนอนไหม
Er den?
น้องไฟยาลองกินดูโอ้ยลูกพลัมต้นนี้ก็อายุหลายปีแล้วนะคะ ตั้งแต่สร้างบ้านใหม่ๆฟ้าบอกนะ หลายสิบปีเลยนะคะ อายุ ก็สังเกตเห็นมันก็จะมีกิ่งที่มันเริ่มตายไปบ้างนะคะ กิ่งเริ่มตายไปบ้างนั้น กิ่งนั้นก็ตายแล้วนั่นเห็นไหม
Dum, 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 dum.
เป็นต้นไม้ที่ใหญ่มาก ต้นไม้ยืนต้นที่ใหญ่มากให้ร่มเงานะคะ ให้ร่มเงา แล้วเวลาช่วงฤดูใบไม้ผลิต้นนี้นะคะ ก็คือจะออกดอกสวยมาก สีขาวเต็มไปหมดทั้งต้นเลยนะคะอ๋อโอ้นั่นไงฟายาได้แล้วฟายาได้ยัง ได้ยังลูก
Den var ikke rød.
เอา
Den var ikke rød.
ไม่โรยก็เอา
Men der var orm i.
ไหน
Jo.
ไม่มีหรอก
Jo.
บ่แดงก็เอาถิ่มเลยว่าสั่น
Men du kan ikke bare smide.
เสียดายซาเลยโอเค นี่นะคะ ลูกพลัมที่เราเก็บได้วันนี้นะคะ แค่นี้ก็กินไม่หมดแล้ววันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเก็บใหม่ ก็เอาไว้กินตอนดูหนัง หรือว่า อะไรอย่างนี้นะทำพริกเกลือกินก็ได้นะอยากกินกับพริกเกลือก็อร่อยโอ้เห็นไหม
ไม่มีหนอน
Mor.
มีหนอนไหมลูก
ไม่มีหนอน
ไม่มีหนอนอีกแล้วค่ะ กินเลยค่ะลูก น้องฟายาลองกัดดูสิอุ้ยอะไรนี่ อุ้ยหนูจะเอาไปไหน หนูจะเอาไปไหน มันจะเอาไป ความพยายามของฟายา ฟายาแม่ช่วยแม่ช่วย อันนี้แม่ช่วยถืออันนี้ เอาหมอช่วยถืออันนี้หนูแบกไปเลยทีนี้ โอเค โอ้ยแข็งแรงจริงๆค่ะ ลูกสาวบ้านนี้มีแต่คนแข็งแรงแข็งแรงนะคะ ป๊าดแข็งแรงจริงๆ กินอะไรมาเนี่ยวันนี้ เก่งมากเลย จะเอามาเหยียบขึ้นไปเก็บลูกพลัมนะคะ บันได เอา โอเค โอเค <laughs> อ๋อ นั่นไงลูกเห็นไหม โอเค โอเค โอ้ยแข็งแรงจริงๆเลย เอาไป ต้องขยับมาอีกนิดนึงหนูจ๋า หนูจ๋าขยับมาอีกนิดนึง
Sådan der.
นะอีกนิดนึง อีกนิดนึง
Mor, det der.
อีกนิดนึง โอ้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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งสิ Den er ikke helt นะ ไหมลูก โอ้ย ลุ้นลุ้นลุ้นได้ไหมนี่ ดึงลงมาเลย เอามือจับเลยดีกว่าไหมนั่นน่ะ เอามือจับ Kan du nå med arm? Kan du nå med arm? โอ้ย มือจับง่ายกว่า เอามือจับง่ายกว่า เอาดึงเอาง่ายกว่า สรุปดึงเอาง่ายกว่า ไหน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 ได้ยัง มีหนอนไหมลูก มีหนอนไหม โอเค ขอบคุณค่ะ
Ikke spise den på. Nej, min navn.
ไม่มีหนอน